สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สายด่วน 1166 ผู้บริโภคต้องรักษาสิทธิ ผู้ประกอบการธุรกิจต้องมีคุณธรรม
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่
ครับครับ
2 ของรายการนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คลายทุกข์ในเรื่องของสุขภาพกันนี่แหละ
ครับผม ครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งนะคะวันนี้เราจะมีการบำบัดด้วยพลังวิชาพลังลมปราณ
ครับ
นะคะ ในการเรียกว่าฟื้นฟูบำบัดกับผู้ป่วยพูดง่ายๆนะคะไปรักษามาหลายที่แล้ว
ป่วยครับ ครับ
บอกว่าโอ้ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้ว
ที่ไหนแล้วบาง
นะอาจารย์หมอบอกว่ามาที่รายการคลายทุกข์ประชาชนได้เลยนะคะ
ครับ มา
จะบำบัดให้ไม่ว่าจะเป็นโรคอัมพฤกษ์นะ
เอามาพึกเอามาพาดเลยฮะแปลว่า
อัมพาต นะคะบางคนบอกว่ามือเท้าชา
มือเท้าชาไมเกรนเบาหวานความดันอะไรเงี้ยมา
ค่ะไมเกรน ค่ะนะคะ หลากหลายโรคเลย
ครับวันนี้จะเปิดรักษาเปิดบำบัดให้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากรายการแล้วผมจะออกไปบำบัดให้คนที่มารอนะฮะใครจะมา
ก็ สำหรับคนที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะคะก็มารับบัตรคิว
ลงทะเบียนไว้แล้วครับ ครับ
กันก่อนแล้วก็มารอการบำบัดเนี่ยช่วงบ่ายโมงนะคะเพราะว่าเราจบรายการอยู่ที่ประมาณ
ครับผมครับ
11 นาฬิกา
11 นาฬิกาแล้วก็
นะคะแล้วก็จะมีการให้ทางคุณอาจารย์หมอพักสักครู่นะพักทานข้าวทานน้ำก่อนแล้วก็หลังจากช่วงนั้นเนี่ยก็จะบำบัดกันยาวเลย
ครับผม ทานข้าว ครับผม
นะคะคราวนี้อยากให้อาจารย์หมอเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ
บางคนบอกว่าเอ๊ะเพิ่งเปิดมาเจอรายการนะคุณหมอแสวงเป็นใครนะแล้ววิชาพลังลมปราณเนี่ยมันดียังไง
อ๋อ ครับผมครับ
นะคะ ค่ะ
ก่อนจะพูดอะไรก็ต้อง <coughs> อย่างนี้ก่อนนะฮะเจ็บป่วยเป็นไข้ หรือไปหาแพทย์โรงพยาบาลดีที่สุดนะครับเพราะว่าแพทย์เขาจะมีความรู้ความสามารถแล้วมีเครื่องมือที่ทันสมัยสามารถรักษาได้ตรงตามอาการนั้นๆ แต่ว่าถ้ามันเรื้อรังเป็นโรคเรื้อรังไม่หายขาดเนี่ยค่อยมาพบแพทย์ทางเลือกคือผมนะครับคือว่าวิธีการรักษาของผมเนี่ยคือว่าผมจะรักษาแบบองค์รวมเลยครับรักษาแบบพลังลมปราณ พลังลมปราณคืออะไรคือว่า ร่างกายทุกสัตว์ทุกส่วนสัตว์ของร่างกายเราเนี่ยมันควบคุมระบบสมองสมองเนี่ยมันมี 60,000 ล้านเซลล์โดยประมาณหรือว่าเล็กใหญ่แล้วแต่บุคคลคนนั้นครับ ผมก็ แล้วสมองเนี่ยมาสั่งงานมาตามไขสันหลังแล้วก็มาประสาทส่วนกลางแล้วก็มาทำงานร่วมกับต่อมไร้ท่อของเราซึ่งต่อมไร้ท่อต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ว่าผลิตฮอร์โมนต่างๆมาเลี้ยงเซลล์ในร่างกายโดยเลือดแดงเราเนี่ยเป็นพาหนะนำไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆนะแล้วถามว่าทุกอย่างในร่างกายเราเนี่ยควบคุมด้วยสมองแล้วถามว่าใครควบคุมอะไรทีนะครับ วิญญาณนะครับพูดถึงไสยศาสตร์ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะแต่เป็น
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ที่ลึกซึ้ง สิ่งไหนที่ว่าลึกซึ้งเกินไปก็เป็นไสยศาสตร์นะครับ ขณะที่ตายเนี่ยเขาเรียกวิญญาณนะครับขณะที่ฝันเนี่ยเขาเรียกวิญญาณแต่ขณะที่ว่ามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าจิตจิตคือความรู้สึกนึกคิดจิตเป็นนามธรรมจิตไม่มีตัวตนจิตนะจะรับรู้ด้วยทวารทั้งเก้าคือ ปากหู ตาแล้วก็ทวารทั้งเก้าเนี่ยรับรู้ จิตมันจะรับรู้สิ่งนั้นๆแล้วก็สัมผัส ตอนนี้จิตอยากจะจับใครเนี่ยจิตมันก็ต้องอธิษฐานก่อนพออธิษฐานเสร็จพออธิษฐานปั๊บมันก็จะมีพลังงานพิเศษในอิเล็กตรอนนิวเคลียสโมเลกุลต่างๆในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะแปรเปลี่ยนสภาพเป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานไฟฟ้าผมก็จับผมก็ กดจุดโดยใช้วิธีกดจุดเข้าไปในไตสมองให้มันผ่านจุดไทเนียน จุดฟูจิอิตาลีใต้สมองเข้าไปให้สมองมาสั่งงานให้มือแขนเนี่ยจับตามหน้าของจิตนะครับนี่คือพลังลมปราณครับ
ค่ะ
พลังลมปราณเนี่ยมันมีทุกผู้ทุกนายในร่างกายคนเราเนี่ย ก่อนที่เราจะบำบัดคนไข้แต่ละคนเราก็จับมือแม่ดูว่าพลังลมปราณของเขาเนี่ย มีความขัดข้องตรงไหนในร่างกายเพราะถ้าเกิดว่าเราแม่มือเนี่ยเรา
ค่ะ รู้เลยเหรอคะ
ไฟฟ้าในร่างกายเขาจะวิ่งเข้าไปในร่างกายนะ
คือแม้แบบหมอจีนเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับแม้มันหมอจีนแต่ว่ามันจะเลิศล้ำกว่าเพราะว่า
เป็นยังไงคะ
แม้หมอจีนเนี่ยเขาจะดูความถี่ของที่ประจรและเลือดลมได้เลย
จับชีพจรเฉยๆค่ะ
ครับแต่ว่าของเราเนี่ยพอจับปุ๊บเนี่ยมันจับพลังงานไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
มันจะวิ่งทั่วร่างเราพอไฟฟ้าไปสะดุดส่วนไหนของร่างกายเราก็ให้รู้ว่าส่วนนั้นเขาเจ็บป่วยฮะ
อ๋อคือถ้ามันไม่โฟไปด้วยระบบปกติเนี่ย
หรือว่ามีปัญหา ไม่ปกตินะมันจะ
เราจะรู้ทันทีเลยว่าเขามีปัญหาในจุดตรงไหนตรงไหนของร่างกายเขาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าเหมือนกับน้ำที่ไหลเต็มที่ไหลปกติเนี่ยมันก็ไปแต่เราเอาไม้ไปกั้นสักหน่อยเนี่ย
ค่ะ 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 ไปบล็อกเอาไว้อ่ะพูดง่ายๆค่ะ
บล็อกไว้มันก็จะไหลไปปกติแต่ว่าส่วนหนึ่งมันก็จะกระตุ้นกลับมา
ตีกลับ
ไหลย้อนขึ้นมา
อ๋อ
เราให้รู้เลยว่าส่วนนั้นมีปัญหาแล้ว
ค่ะคือเหมือนมันไปแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้มันก็แรงดันย้อนกลับ
ไป ย้อนกลับบางส่วนมันก็จะไปตามปกติของมัน
ค่ะ ก็จะ ไปได้ตามที่สภาพมันไปแต่ที่ไปไม่ได้มันก็จะตีกลับขึ้นมา
ครับครับ ครับสรุป
ซึ่งตรงนี้เราแมะก็รู้เลย
แม่ก็รู้ฮะเพราะว่าบางทีเลือดลมแหละ
ค่ะ
มัน
อือฮึ
เลือดลมเราเนี่ยมันเดินไม่สะดวกเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้แล้วว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงไหนนะครับ
นะคะมีสายเข้ามานะคะคุณมนัสนะคะจากลำปางนะคะเชิญค่ะคุณมนัส
ครับผมถามได้นะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
จ้าเป็นไงคะคุณมนัส
คือผมปวดที่สะโพกสองข้าง
โอ้ครับ
แล้วก็ที่ขา แล้วก็ชาที่ปลายเท้าครับ
ครับผม อันนี้ปวดหลังมากไหมฮะปวดสะโพก
หลังไม่ค่อยปวดเท่าไหร่นะครับ
อ๋อเป็นที่ว่ากระดูก กระดูกทับเส้นประสาทนะฮะเนี่ย
ครับ
ครับแล้วปวดคอไหมฮะคุณมนัส
ลำคอไม่ปวดครับ
ปวดไหล่ปวดไหล่ไหมฮะ
ไหล่ไม่ปวด
อ๋อเนี่ยเกี่ยวกับว่าเราอ้วนเปล่าครับเนี่ย
ก็น้ำหนักแค่
น้ำหนักมากอ่ะ
60 กิโลครับ
ครับผมท้องอ้วนไหมฮะท้องยื่นไหม
ไม่อ้วนนะครับ
ไม่อ้วนนะไม่อ้วนก็ต้องมาดูที่ระบบเลือดลมนะครับเลือดลมไม่ดีแล้วว่าเรามาดูว่าต่อมลูกหมากโตหรือเปล่า หรือว่า
ครับ
ฮะ
เคยไปตรวจสุขภาพยัง
ครับ
เคยไปตรวจสุขภาพยังครับ
คะคุณมนัส
เคยครับ
ค่ะคุณหมอว่าไงคะไปตรวจแล้วคุณหมอว่าไงคะ
ก็ดีแหละครับ
ร่างกายดีทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ดีทุกอย่าง
โอ้งั้นจะเป็นที่ระบบประสาทละ
ค่ะ
เพราะร่างกายดีทุกอย่างเนี่ย
ร่างกายไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเพราะว่าตับไตว่าระบบต่อมลูกหมากหรือต่อมไร้ท่อดีเนี่ยมันก็จะเป็นที่ระบบประสาทนะฮะ
ค่ะ
พอสมองบางตัวที่ว่าการ
ครับ
ในการ movement ในการขับเคลื่อนเนี่ยมันทำงานไม่ปกติเนี่ยโดยเลือดมันเลี้ยงสมองไม่พอเนี่ยหรือว่าเป็นตีบบางส่วนนะก็ทำให้เส้นมันยึดพอยึดมากๆปั๊บเนี่ยมันก็ไอ้ข้างหลังมันจะปวดลึกๆเลยฮะตรงสะโพกอะสองข้างแล้ว
ครับ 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 เสือยืนตรงๆมือยืดถึงตรงๆสองแขนตีบหูแล้วมันจะปวดที่เนี่ย
อ๋อ
ที่ก้นกบเนี่ยครับ
เป็นที่ระบบประสาทนะฮะเป็นที่ระบบประสาทเพราะประสาทไม่ทำงานเนี่ยเส้นก็ยึดเข้าไปพอยึดมากๆมันก็จะพอยืนว่ามันก็จะปวดทรมานนะฮะ
นี่
เส้นมัน
คุณ
จะ
ยึดก็ทำ
มนัส
ต้องทำยังไงอ่ะ
ก็ต้องรักษาระบบสมองเลยฮะนั่นอย่างนั้นน่ะ
ครับถ้ามาหาคุณหมอแถลงเนี่ยวะ
คือว่า
ก็จะมารักษาบำบัดกับคุณหมอเนี่ยก็สามารถได้นะคะแต่ว่าวันนี้เราเปิดแล้วนะคะในการบำบัดครั้งที่1นะคะแต่ว่าถ้าไม่ทันรอบนี้ต้องลงทะเบียนกันก่อนนะคะเป็นเดือนหน้าแล้วค่ะ
ครับ ไปเดือนหน้าครับ จริงๆแล้วขออนุญาตตอบหน่อยครับบางทีเราเอ๊ะ
ครับ
คุณหมอพูดถึงระบบสมองแล้วผมก็คิดอ่านหรือว่าทำอะไรก็ปกติทุกอย่างอะแต่ว่าให้เข้าใจหน่อยนะฮะเวลาสมองในการขบคิดหรือว่า
ค่ะ
ทำอะไรเนี่ยมันปกติทุกอย่างนะแต่ว่าไอ้สมองส่วนที่ว่ามันขับเคลื่อนในการเดินเหินหรือว่าในการ movement ของร่างกายเนี่ยมันไม่ปกตินะครับ
แสดง
ครับ
ครับ
ว่ามันมีบางเส้นอย่างที่อาจารย์หมอเคยบอกว่าสมองเราใช้จริงๆเนี่ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์จาก 100% ใช่ไหมคะบังเอิญเนี่ย
มันมีบางเส้นนะเพราะสมอง ครับ ครับ
ครับ
สิ่งที่เปอร์เซ็นต์ที่เราเอามาใช้เนี่ยใน 10% ตรงนั้นอ่ะมันอาจจะมีปัญหา
มีปัญหา
บังเอิญมีปัญหาพอดีนะคะแล้วก็ในส่วนอื่นๆไม่ได้ใช้มันก็เลยไม่เป็นอะไร
แล้วว่า ส่วนไหน ใช่มันตีบบางทีเนี่ยขาเราเนี่ย
ค่ะ
มันมีสมองกลุ่มเนี้ยมันมีกี่ละเป็นหมื่นหมื่นเซลล์เลยฮะ เอ๊ะ
ครับ
มันติดต่อกับหน่วยห้องบ้านของประสาทเนี่ยมันสั่งงานนะ อย่างนั้นกลุ่มเนี้ยมีหมื่นหมื่นหมื่นเซลล์นะมันสั่งมา
อ่า
3,000 ห้องบ้านหน่วยประสาทนะตอนนี้ว่ามันสั่งมาแค่2,500 2,500 แต่อีก500หน่วยห้องประสาทมันไม่สั่งมาเนี่ยขามันก็เดินได้อะไรได้ปกติทุกอย่างแต่ว่ามันก็จะมีอาการปวดน่ารำคาญเพราะอีกส่วนหนึ่งมันสั่งงานไม่ครบองค์ประกอบของมันอะไรกว่าครับผม
มันไม่ครบองค์ประกอบของมัน นะคะของคุณมนัสน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะแต่ที่สำคัญนะคะถ้าไม่สบายใจเนี่ยจริงๆก็น่าจะไปตรวจอย่างที่
ลักษณะนะครับ ตรวจ
ตรวจในเรื่องของระบบไปสแกนสมองอะพูดง่ายๆนะคะเช็คดูอีกรอบหนึ่งก่อนถ้ามีปัญหาค่อยมา
ครับ
พบคุณหมอก็ได้มาพบคุณหมอแสวงได้นะคะ
จะ วิธีบำบัดง่ายๆนะครับวิธีการที่ว่าเราช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะมีวิธีก่อนไหมคะ
คือว่านั่ง ยืนยืนยืนนะฮะแล้วก็หาโต๊ะเท้าแล้วก็ทำหลังเนี่ยให้
ยังไงดีคะ
พูดง่ายๆแล้วโค้งตัวไปข้างหน้านะครับแบบว่า
คือยืนแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าใช่ไหมคะอ๋อให้หลังตึงค่ะ
ก้มตัวก้มตัวโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็ให้หลังมันตึงไว้ว่าให้เลือดลมมันไปเลี้ยงส่วนหนึ่งมันก็จะรักษาได้ส่วนหนึ่งนะครับ
คุณมนัสลองทำดูเบื้องต้นก่อนนะคะ
นานๆนะทำ ครับครับ
ครับ
นะถ้าไม่หายจริงๆแล้วไม่ดีขึ้นยังไงก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
ค่อยมาหาผม ครับผม
ครับ
ค่ะ
ถ้ายืนตรงตรงเนี่ยจะปวดที่ก้นกบเนี่ยครับคงจะเป็นเพราะเหตุนี้นะ
บางที ครับครับเพราะว่ามันเส้นมันยึดมามากยึดมามากกระดูกมันก็มาคำแพกกระดูกเนี่ยมันมาติดกันมาสีกันนะแล้วก็มันมาทับระบบประสาทที่สั่งงานมาตาม
ค่ะ
ไขสันหลังแล้วก็ มาลงที่ขาเนี่ยมันโดนกระดูกทับบางครั้งมันก็ทับมันก็ อาการของคุณเนี่ยมันไม่ได้ปวดตลอดเวลาบางทีมันก็ปวดบางทีก็หายบางทีมันหายก็หายปกติเลยฮะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันเป็นที่ว่ากระดูกมันทับเส้นประสาทก็ปวดทรมาน
ครับครับ
ค่ะ
เลยแต่วันไหนมันไม่ทับหรือจิตใจ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไร
ครับ
เราดีก็ไม่เป็นไร
แล้วปลายเท้าชาด้วยนะครับนะ
ครับ
ค่ะ
ชาที่ปลายเท้าเลย
ปลายเท้ามันชาแน่นอนนะครับเพราะว่าเลือดลมมันเดินไม่ถึงระบบประสาทไปไม่ถึงเนี่ย
คือมันจะมีผลต่อระบบร่างกายเกือบทั้งหมดเลยนะคะคุณมนัสเอาวิธี
ทำให้เท้าชา ครับครับ
ครับ
แก้ง่ายๆนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะลองไปดูแล้วกันลองทำดูก่อนนะยืดตัวแล้วก็ก้มไปให้หลังตึงๆนะ
ครับ ก็ ให้หลังตึงๆไว้สัก
ครับ
แล้วก็นับ 10 10 20 ครั้งแล้วก็พอแล้วก็ทำเรื่อยๆฮะ
ค่ะ นะคะ
เดี๋ยวต้องทำครับ
ลองดูนะคะคุณมนัสโอเคนะ
ครับผมครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะก็อย่างที่
ครับสวัสดีครับ
นะคะแนะนำไปว่าลองไปทำเองก่อนบางคนอยู่ไกล
เนี่ย เกี่ยวบางทีเกี่ยวกับโรคเครียดเขาไม่รู้ตัวนะฮะ
ค่ะ อาจจะเครียดด้วยใช่ไหมคะเพราะนี่เท่าที่เขาไปตรวจสุขภาพเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย
บางทีมีปัญหามาก เงินไม่พอ ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เขาเรียกว่าโรคของความเสื่อมและโรคจิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะบางทีบางครั้งเนี่ยเอ้ยบางครั้งหูปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังทรมานอยากจะตายเลยเพราะว่า
ค่ะ
สมองมันเครียดมันตึงมันยึดปั๊บ เลือดมันเลี้ยงมาสมองไม่ทันทีเนี่ยมันก็ทำให้การสั่งงานของพลังงานไม่ดีนะทำให้เส้นมันยึดมันก็ปวดทรมาน
ค่ะ ค่ะ
แต่วันไหนที่อารมณ์ดีแล้วว่าได้สิ่งที่ต้องการแจ่มใสเนี่ย
เห็นไหม
อารมณ์มันโฟล์นะก็เราก็สบายแล้วครับร่างกายเลือดลมมันเดินดีปั๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เส้นเอ็นมันก็ไม่ยึดมันก็ไม่ปวดไม่อะไร
คือบอกแล้วว่าไอ้โรคไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเมื่อเวลาที่มันได้ดั่งใจขึ้นมาเนี่ย
ขาเขินก็ไม่ชา เครียดตัวดีตัวชาครับผม
มันก็จะแบบว่าดีขึ้นมันจะหายมันก็จะลืมไปเลยในเรื่อง
ใช่ใช่
ที่เรารู้สึกว่า
ครับผม
ไม่สบายใจความเครียดมันก็ไม่มี
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าโรคเครียดเนี่ยมันเป็นหลายสิ่งนะคือมันจะเป็นตัวนำ
ครับ นำพา
พาโรคอื่นๆตามมา
ภาวนาเลยฮะครับ เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าแต่เอาเข้าหลักศาสนาเนี่ยเพราะคนเราเนี่ยมันทำความดีแล้วก็
ค่ะ
รักษาอุปกรณ์ของเราให้ดีนะอุปกรณ์ก็คือร่างกายไง
ค่ะอาจารย์
ร่างกายเราเนี่ยพยายามรักษาให้ดีที่สุดเลยเพราะว่าเกิดมาเนี่ยร่างกายเนี่ยมันจะรองรับอารมณ์ของเราต่างๆนะ
ค่ะ
เราจะทุกข์จะสุขอะไรร่างกายเราจะรองรับหมดนะฮะ
ค่ะกลับมาที่พลังลมปราณนะคะที่คุยค้างกันอยู่นะคะว่าพลังลมปราณคืออะไรนะวิธีการตรวจไปแล้วแมะกันไปเพื่อจะเช็คแล้วคราวนี้ว่าวิธีการบำบัดล่ะนะคะเราจะใช้เวลากันนานแค่ไหนนะคะ
ครับผม ครับผม พลัง ครับ ครับ บำบัดนี่แล้วแต่คนเนี่ยบางคนก็2 นาทีบางคนก็10 นาทีบางคนก็เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ว่าบางคนเนี่ย พอกระดูกมันทรุดเข้าไปแล้วก็มันติดนานๆเนี่ยพอไหลติดแบบไหลติดเนี่ยไหลเส้นก็ยึดมันก็ติดมันก็ปวดลึกๆแล้วก็ขณะที่ปวดมากๆเนี่ยพึงผืดหินปูนแคลเซียมต่างๆเนี่ยก็มาเกาะปั๊บก็ทำให้ปวดหนักแล้วมือเท้าที่เป็นส่วนนั้นก็จะชาเพราะเลือดลมมันเดินไม่สะดวก
ค่ะ
เราก็บำบัดแต่บางครั้ง
คือตามอาการของแต่ละคนใช่ไหมคะเพราะบางคนบอกว่าเป็นไม่เยอะก็แป๊บเดียวแหละ
ตามอาการคนแต่ไม่แน่ครับ ครับถ้า
นะคะบางคนมาครั้งเดียวกลับไปไม่มาอีกเลยเพราะว่าหายแล้ว
ไม่มาหายแล้ว
นะคะดีขึ้นแล้วแต่บางคนอาจจะต้องมาย้ำแหละพูดง่ายๆเหมือนเวลาเราไปนวดบำบัดหรือว่าไปนวดคลายเส้นอย่างเงี้ยคนบอกโอ้นวดแล้วก็ยังไม่หายมันต้องมีซ้ำกันต่อเนื่องนะคะแต่ว่าวิธีการใช้พลังลมปราณบำบัดเนี่ยบางคนก็
ไม่เยอะครับ ครับผม ครับ เพราะ
หายในครั้งแรก
ครับหายครั้งแรกเพราะว่าสมองมันตีบเนี่ยพอเราไปเปิดเลือดเปิดลมให้เดินสะดวกสมองมันไม่ตีบแล้วเนี่ยมันก็สั่งงานมาตามปกติพอตามปกติปั๊บไอ้ที่ปวดเมื่อยที่ว่ามัน
นะคะ
ตรงไหนที่มันมีปัญหาเนี่ยมันก็จะคลายด้วยตัวของมันเองเนี่ย
ค่ะ
หรือว่านอกจากว่ามันจะเป็นมะเร็งหรือว่าก้อนเนื้อเชื้อโรคอะไรเนี่ยบางส่วนเราก็ต้องใช้สมุนไพรหรือยาเข้าไปช่วย
เข้าไปช่วยใช่ไหมคะ
เพราะว่าตัวนี้มันจะใช้ลมปราณอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่ลมปราณมันก็ช่วยระดับหนึ่งเพราะว่าลมปราณเนี่ยคือว่าไปกระตุ้นเลือดลมให้เดินดีให้เอาเลือดเอา ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายแล้วเลือดลมเราสู่ภาวะปกติเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเรามีพลังงานแล้วก็มีภูมิต้านทานแล้วเซลล์ที่ว่าเซลล์ของเราเนี่ยที่ว่าเซลล์ร้ายของเราเนี่ยไอ้ของที่ว่าแปลกปลอมหรือว่าเชื้อโรคเข้าไปมันก็จะกัดกินแล้วมันก็ทำให้ สร้างภูมิต้านทานของเรา
ค่ะ
ทำให้เราแข็งแรงได้ครับ
นะคะก็เป็นการที่เรียกว่าบำบัดกันตามอาการเนี่ยอยากให้คุณหมอบอกอีกนิดนึงว่าเวลาที่กลุ่มผู้ที่มาบำบัดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการเป็นยังไงแล้วมีใครบ้างคะท่านไหนบ้างที่เคยมาบำบัดแล้วบ้าง
อ๋อที่มาเนี่ยมันเยอะเลยฮะ
ค่ะ
อย่างแดนบุรีรัมย์เนี่ยพูดได้เลยครับแต่ตอนนี้ก็มาบำบัดครับท่านก็
ค่ะ
เก่งแล้วท่านก็โฆษณาให้เราก็ เราก็ดังไปเลย <laughs> แล้วก็ดารานักร้องหรือว่าพวก
ค่ะ บอกต่อให้ <laughs> ค่ะ ค่ะ มีศิลปิน
ศิลปินต่างๆอาวุโสหลายๆท่านมาครับแต่ว่าเรา
อาวุโสหลายๆท่านใช่ไหมคะ เอ่ยนามได้ไหมคะ
อย่างท่าน สุรพลอะไรเงี้ย
ค่ะ
นักแต่งเพลงจิ๋ววิจิตรอะไรเงี้ยมาทางนั้นแต่ว่า
ค่ะ
ทุกคนเกือบมาทั่วประเทศไทยเนี่ยมาทางนั้นนะแต่ว่า
ค่ะ
เราจะไปเอ่ยนามท่านเนี่ยเดี๋ยวจะว่าเป็นการที่ว่าเรายังไม่ได้ขออนุญาตท่านอยู่อย่างนักการเมืองต่างๆเนี่ยสวสสสมัยรุ่นก่อนเนี่ย
นะคะ อย่างสัปดาห์ที่แล้วก็มีท่านอดีตสส
ผม ครับท่านกุศลมีเทศเนี่ยท่านเป็นสสเชียงใหม่6
ใช่ไหมคะ ค่ะ
สมัย
ค่ะ
แล้วก็ ตั้งพักตัวเอง แล้วก็ท่านปวดเมื่อยร่างกายหมดทุกอย่างแล้วก็บำบัดหายจนทุกวันนี้ฮะ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะนั่นท่านบำบัดเพียงแค่2ครั้งเองนะคะก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อละกันในเบรกสุดท้ายของรายการนะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ครับผม สองครั้งก็หายครับ ครับผม